รวบโทรศัพท์มือถือลดสุดคุ้มประจำวันที่ 8 เดือน 8 ตอนนี้มีรุ่นไหนน่าสนใจไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเตยจะพาทุกคนนะคะ ไปแนะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าซื้อมากๆ ประจำวันที่ 8 เดือน 8 นะคะ กับการใช้โค้ดลดสุดคุ้ม 88 นี้เนี่ยมีรุ่นไหนที่ราคาดีราคาโดน สเปคน่าสนใจกันบ้าง 5 รุ่นนี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวที่เตยแนะนำมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้โทรศัพท์มือถือที่เป็นเรือธงนะคะ นั่นก็คือตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra ถึงแม้ว่าจะเป็นเรือธงที่เป็นของปีก่อนนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นเรือธงอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ และที่สำคัญเลยโปรวันที่ 8 เดือน 8 นี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่า 30,000 แล้วด้วยทำให้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่นะคะสำหรับในด้านของสเปคค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ หลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องแรกก็คือการใช้งานตัวเครื่องที่มันมีความเสถียรรองรับการใช้งาน AI ได้ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกหนึ่งข้อด้วยกันก็คือในเรื่องของกล้องค่ะที่เป็นจุดเด่นและชูโรงมากๆเลย ที่ใครหลายๆคนรักนะคะ ในส่วนของ Samsung Galaxy S Series ก็คือตัวกล้องหลักที่ให้ความละเอียดสูง ตอบโจทย์การซูมได้ดีค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่เตยมองว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยทำให้ตัดสินใจซื้อตัวของ Samsung Galaxy S Series นั่นก็คือในเรื่องของการที่ตัวเครื่องเนี่ยเขารองรับการใช้งานในด้านของการจดบันทึก หรือว่าการใช้งานปากกา S Pen นั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือรุ่นนี้เนี่ยปากกา S Pen ยังรองรับการใช้งานบลูทูธได้อยู่ค่ะสำหรับตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ ในมุมมองความคิดเห็นของเตยเนี่ย เตยมองว่ารุ่นนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก ทำงานอย่างหนักหน่วงนะคะ แล้วก็ทำงานในหลายๆมิติ ต้องการตัวเครื่องที่มันสามารถปรับในเรื่องของการทำงาน multitask ได้เยอะๆ รวมทั้งนะคะต้องการใช้งาน AI และที่สำคัญเลยสำหรับใครที่เป็นสายคอนเสิร์ต หรือว่าการต้องใช้งานตัวกล้องที่ต้องซูมบ่อยๆนะคะ ใช้ในเรื่องของการถ่ายภาพที่มีหลากหลายระยะ เตยมองว่าตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra ตอบโจทย์ทุกคนได้อย่างดีค่ะ ส่วนในด้านของสเปคเบื้องต้นรุ่นนี้นั้นนะคะ ก็จะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.8 นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอนะคะอยู่ในระดับความละเอียด Quad HD Plus นะคะ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ด้วยกัน ก็ทำให้ในเรื่องของหน้าจอนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของสีสันได้อย่างดี แล้วก็ได้หน้าจอขนาดใหญ่เต็มตา ความละเอียดสูงนะคะทำให้สาย Entertainment เนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆ ตัวหน้าจอมีการเคลือบสารนะคะ กันแสงสะท้อนมาให้ด้วยทำให้ใช้งานนะคะ ตัวหน้าจอได้สบายตามากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนตัวชิปเซ็ตนะคะ ได้เป็น Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy ที่เป็นชิปเซ็ตขนาด 4 นาโนเมตรนะคะ มาด้วยกันกับขนาดความจุแรม 12 กิก ROM เนี่ยสามารถหาได้สูงสุดก็คือ1 เทราไบต์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ขนาดความจุ 256 กิกค่ะ ส่วนเรื่องของตัวกล้องนะคะ ตัวกล้องหลักจะให้ความละเอียด 200 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล และ Periscope Telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าใน Samsung Galaxy S24 Ultra นะคะ จะให้ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว 45 วัตต์ แถมยังรองรับการชาร์จไร้สายได้ 15 วัตต์ด้วย ตัวนี้เนี่ยเขายังมีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 แล้วก็มีปากกามาให้ใช้งานในตัวด้วยค่ะ ถัดมาตัวที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นรุ่นที่เป็นสเปคเรือธงอยู่นะคะ อย่างตัวของ POCO F7 Ultra นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าหากว่าใส่โค้ดดีๆเนี่ยราคาต่ำกว่า 20,000 แล้วด้วย แต่สเปคที่ให้นะคะ จัดหนักจัดเต็มเหมาะกับสาย gaming ได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้โทรศัพท์มือถือ ที่เน้นการเล่นเกมเป็นหลักต้องการชิปที่มีความเร็วความแรง ไม่ว่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกม หรือว่าการเปิดหลาย ๆ แอป โดยที่ยังไม่สะดุดแล้วก็ให้ความลื่นไหลได้ดีนะคะ ตัวนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เขาก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้แบตเตอรี่มาเยอะจุใจมากๆนะคะทำให้เราสามารถใช้งานตัวเครื่องได้ตลอดทั้งวัน แถมยังมีความโดดเด่นในเรื่องของการชาร์จไวอีกด้วยทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการชาร์จนานตอบโจทย์สายเล่นเกมได้อย่างดีค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะกับสาย gaming มากๆ ใครที่เป็นสาย gaming อยากได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ เตยแนะนำรุ่นนี้ในวันที่ 8 เดือน 8 นี้เลยค่ะ โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้วนะคะ แล้วก็ให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ 120 Hz ด้วยกัน ตัวชิปเซ็ตเขาจะได้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite นะคะ ก็เป็นตัวชิปตัวแรงสำหรับสายเล่นเกม มาด้วยกันกับขนาดความจุนะคะ แรม 12 กิก รอม 256 กิก หรือว่าจะเลือกเป็นขนาดแรม 16 กิก รอม 512 กิกก็ได้ค่ะ ตัวกล้องจะได้ตัวของกล้องหลักนะคะ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 32 ล้านพิกเซล แล้วก็ Telephoto 50 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าของ POCO F7 Ultra นะคะ จะให้ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,300 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไวได้ 120 วัตต์ แล้วก็ยังคงรองรับการชาร์จไร้สายได้ 50 วัตต์ด้วยค่ะ มีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 นะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าได้มาตรฐานการทนระดับทหารด้วยค่ะ ถัดมานะคะกับตัวที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัวของ HONOR 400 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ความน่าสนใจก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในระดับราคากลางๆนะคะ แต่ว่าสเปคเนี่ยให้ความครอบคลุมในการใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆเนี่ยส่วนตัวเตยมองว่ามันคือในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพ ที่เขาเนี่ยมีการใช้งาน AI เข้ามาร่วมด้วยทำให้การถ่ายภาพมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รวมทั้งนะคะในด้านของการใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถใช้งานทั่วไปได้อย่างดี ไม่ว่าจะตอบโจทย์การเล่นเกมที่หลากหลายได้นะคะ หรือว่ารองรับการใช้งาน ตัวของโทรศัพท์มือถือที่มีความซับซ้อน หรือว่าเปิดหลายแอปได้ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะทำให้ตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นโทรศัพท์มือถือที่เตยมองว่าให้ความสมดุลของเครื่องได้ดี เมื่อเทียบกันกับระดับราคานะคะสำหรับวันที่ 8 เดือน 8 นี้เนี่ยในส่วนของสเปคมือถือระดับกลางๆแบบนี้เนี่ยซึ่งก็สามารถหาส่วนลดนะคะ ช่วยลดราคาเพิ่มเติมเนี่ยจากหน้าเว็บนะคะไปได้ถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวสำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada ค่ะ ส่วนในด้านของสเปคเบื้องต้นในรุ่นนี้นั้นนะคะ ตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.55 นิ้วนะคะ แล้วก็ให้ในส่วนของอัตรา refresh rate มา 120 Hz ตอบโจทย์การใช้งานที่ลื่นไหลของหน้าจอได้ดีค่ะ ตัวชิปเซ็ตใช้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะคะ มาด้วยกันกับขนาดความจุ RAM 12 กิก ROM 256 กิก หรือว่าจะเลือกใช้งานเป็นขนาด RAM 12 กิก ROM 512 กิกก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของตัวกล้องนะคะ จะให้เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล และเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าของ HONOR 400 นะคะ จะได้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้ 80 วัตต์ ตัวนี้เนี่ยเขาก็รองรับการใช้งานตัวของ Advanced AI Image นะคะ to Video ได้ด้วย และมีตัวของการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP66 มาให้เราได้ใช้งานกันด้วยค่ะ ตัวถัดมาเอาใจสายงบน้อยกันบ้างนะคะ กับตัวของ realme 14 ค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของสเปคการใช้งานก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์อีกหนึ่งรุ่นที่ให้ความสมดุลในการใช้งานที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไป หรือว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานนะคะ เรื่องของชิปเซ็ตก็ตามแต่ โดยที่ตัวนี้นะถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย ถ้าใครหาโค้ดได้ดีๆ อาจจะได้ราคาที่ต่ำกว่า 10,000 บาทด้วยซ้ำก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆค่ะ กับการใช้งานที่ใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตัวกล้องก็ยังสามารถใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ ตอบโจทย์สำหรับนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษา หรือว่านะคะสำหรับ First Jobber ที่มีรายได้น้อยแล้วก็อยากได้โทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งนะคะ ที่คุณภาพดีๆ หลักหมื่น แต่ได้ในราคาโค้ดสุดคุ้มเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นและน่าสนใจค่ะ โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ ตัวหน้าจอจะได้หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว และมาด้วยกันกับอัตรา refresh rate 120 Hz ค่ะ ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานการ entertainment บนหน้าจอได้ดี หน้าจอให้ความเต็มตานะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของสีสันที่มีความสดใส ตัวชิปเซ็ตได้เป็น Snapdragon 6 Gen 4 ค่ะ รองรับการใช้งาน 5G ได้ มาด้วยกันกับขนาดความจุ 2 ขนาดนะคะ ก็คือขนาดความจุ RAM 12 กิก ROM 256 กิก หรือว่าจะเลือกเป็นขนาด RAM 12 กิก ROM 512 กิกก็ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของกล้องนั้นนะคะ จะได้เป็นตัวของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Camera นะคะ ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าของ realme 14 นะคะ จะได้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จไวได้ 45 วัตต์ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เอาใจทั้งสายอึดและสายถ่ายรูปเลยค่ะ แล้วก็เป็นลูกรักของใครหลายๆคนเลยกับตัวของ vivo V50 นะคะ ตัวนี้ต้องคุยกันแบบนี้ก่อนว่าถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ใครซื้อมาในราคาที่สูงกว่า 15,000 บาทเนี่ยรอบนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าสำหรับ 88 ในรอบนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยสามารถหาได้ในราคาเพียงแค่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้น หรือว่าเลือกร้านดีๆ กดโค้ดดีๆเนี่ยอาจจะได้ราคาเพียงแค่หมื่นต้นๆหมื่นนิดๆเท่านั้นเองก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะกับสเปคที่ได้นะคะก็จะให้ในเรื่องของการถ่ายภาพที่สวย ตอบโจทย์การถ่ายภาพในยุคปัจจุบันได้ดี ไม่ต้องใช้งานการปรับแต่งรูปด้วยแอปพลิเคชันเสริมนะคะ ก็สามารถลงได้เลย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบันได้ดีมากค่ะ พร้อมทั้งตัวเครื่องเนี่ยมีความอึดถึกทนทาน แถมยังให้ในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันด้วย เลยทำให้รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ผนวกกันกับดีไซน์นะคะ ที่มีความทันสมัยสวยงามทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของใครหลายๆคนเลยค่ะสำหรับตัวนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นเป็นสายถ่ายรูปต้องการตัวเครื่องที่มีความอึดสมบุกสมบันนะคะ ใช้งานได้นานรุ่นนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลย สเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้นั้นนะคะ จะได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.77 นิ้ว มาด้วยกันกับอัตรา refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ตได้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะคะ มาในขนาดความจุ RAM 12 GB ROM 256 GB หรือจะเลือกเป็น 512 GB ก็ได้ ตัวกล้องเนี่ยให้เป็นตัวของกล้องหลักนะคะ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้า vivo V50 จะได้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลค่ะ แบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้ 90 วัตต์ด้วย มีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ถึง IP69 นะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของการทนทานนะคะ ตามมาตรฐาน MIL STD ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 5 โทรศัพท์มือถือที่เตยรวบรวมมาให้กับทุกคนได้ดูกันวันนี้ค่ะว่าในเดือน 8 นี้นะคะ วันที่ 8 เดือน 8 เนี่ยมีโปรลดแล้วได้ราคาที่คุ้มมากๆ แถมที่สำคัญเลยนะคะ ทั้ง 5 รุ่นนี้เป็น 5 รุ่นยอดนิยม ที่ใครหลายๆคนเนี่ยตามหากันด้วย ราคาดีๆ ราคาโดนๆอย่างนี้นะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วสำหรับวันที่ 8 เดือน 8 นี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จะซื้อร้านไหน ยังไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนนะคะ ลองกดจิ้มดูราคาแล้วก็โค้ดส่วนลดที่เราสามารถเก็บได้ในช่องนะคะ SPECPHONE ของเราที่ปักหมุดเอาไว้ให้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย